เหรียญทางทหารที่ภูมิใจที่สุดก็คือเหรียญ เวียดนามครั้งแรกที่เป็นรบเวียดนาม อาสาสมัครตั้งแต่เป็นนักเรียนก็เหรียญชัยสมรภูมิติด ประดับเปลวระเบิดอันนี้ก็คือคล้ายๆมันก็เหมือนเหรียญกล้าหาญที่ผ่านสงครามเวียดนามมานะ แล้วก็เหรียญที่ภูมิใจอย่างก็คือเหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นหนึ่งซึ่งก็เหมือนเหรียญกล้าหาญแล้วได้ยากมากที่ประดับช่อประดับช่อนี่เหรียญพิทักษ์เสรีได้จากผลงานป่าปอปิก
นี่ได้ยากสุดเลยนะครับ
ป่าปอปิกก็คือซุ่มโจมตีผอคอที่มาเป็นขบวนคาราวาน
ห
ทหารเนี่ยนะพลทหารเนี่ยนะ ก็คือตำแหน่งผู้หมวดวันนั้นพ่อไปเวียดนามก็ขอตำแหน่งผู้หมวดอย่างอื่นไม่เอา ขนาดเรือวิ่งเข้ามาในในแม่น้ำไซงอนเนี่ย มันก็เห็นบ้านเมืองพังเรือล่มอะไรเนี่ยเครื่องบินบินฉวัดเฉวียนฮอบินว่อนไปหมด นะพอก้าวเท้าลงเนี่ยเฮ้ยนี่มันสนามรบจริงๆนะนะเขาก็เอาบรรทุกเข้าไปค่ายแบแคทก็ระหว่างระหว่างรถวิ่งไปก็เห็นหมดแหละสนามรบมันมันจะมีบังเกอร์มีอะไรตามสะพานมีทหารควบคุม มีรถถังรถเอวีข้างทางเครื่องบิน บินว่อนอยู่ข้างบนคือคุ้มกัน นั่นแหละมันตื่นเต้นเพราะว่าเข้าสนามรบครั้งแรกมันจะตื่นเต้นมากนะก็เข้าค่ายแบ็คแคทก็เออเหมือนก็เหมือนค่ายใหญ่ๆนั่นแหละนะก็หลังจากนั้นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็โดนจรวดโดนอะไรเข้าแล้วโดนคอโดนจรวด
ถล่มฐานเลยเหรอครับ
เออ
ใส่มาตั้ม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 เลยนะครับ
เออก็ลงหลุมเขาจะมีหลุมหลบภัยให้ข้างๆฮัทอ่ะ ตื่นเต้นนะมันต้องออกตอนเย็นๆไม่ให้รู้ว่าไปซุ่มอยู่ในป่ายางสวนยาง เวียดกงเดินมาก็กดเคโมอะไรพวกเนี้ยนะ ตอนหลังเนี่ยไปอยู่แนวหน้าสุดคือติดขอบทุ่งหินคือบ้านนา แล้วก็ไปถูกปิดล้อมอะไรอยู่ที่นั่นเป็นหลายเดือนถูกปืนใหญ่ถล่มจนต้องมุดลงไปอยู่ในรูดินเหมือนเหมือนไอ้พวกหนูอ่ะ
ครับ
เออเป้าหมายมันลงแง่ๆแต่จะลงใครแล้วมันก็ตายโดยดินถล่มอ่ะทับทับทับ นั่นแหละเหลือเหลือมาสิบกว่าคนแล้วเข้าตีด้วยเขาใช้เข้าตีหมวกฐานที่มุงที่มั่น ส่งกำลังใหม่ๆก็ส่งได้แต่ตอนหลังส่งไม่ได้แล้วก็ปิดล้อมอยู่ข้างบนเอาปลสยิงมันมองเห็นหมดเนี่ย
ครับ
ฐาน